តែតែតែជួយយើងខ្លះខ្លះទាំងអស់គ្នាអូហ
អាតអ
ូ
ត់สวัสดีค่ะ โอ้โห สะอาดអត់អ្នកទាំងអស់គ្នា
ស្រស់ស្អាតអត់គួរឲ្យស្រឡាញ់អត់
ចង់ដឹងមែនទែនថាហេតុអីក៏ស្អាតដល់ថ្នាក់ហ្នឹងสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยมา
สวัสดี
ก
ចង់ដឹងថាខាងណា fan កញ្ញា Pancake ច្រើនជាងគេមើលឥឡូវសំខាងឆ្វេងមុនខាងណា fan កញ្ញា Pancake ខ្លះអូច្រើនមែនទែន
ขอบคุณค่ะ
ហោខាងមុខ
โอ้โห
ខាងស្ដាំអូហូបាទ ច្រើនមែនទែនបាទកញ្ញា
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือแฟนๆของคุณแพนเค้กนะคะ
ជីមី
ขอบคุณค่ะ เราเถิบขึ้นไปข้างหน้ากันไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะสวยๆอย่างนี้อยากจะ
โอเค <laughs> ตรงนี้จะมาหลังมากค่ะ
បាទគាត់ ថាឈរ
อยากอยากจะให้
ได้
ក្រោយ
ทุกคนได้เห็นกันค่ะ
ค่ะ
คุณแพนเค้กรู้จักผู้ชายคนนู้นคือใครไหมคะ
คนไหนคะ
คนนู้นค่ะ
หลายคนมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้หลายคน ดังนั้นก็สกวก็รัฐทุกคนรู้จักหมดนะคะทำไมคนแพนเค้กไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อเหรอคะ คนไหนคะ
คนนู้นค่ะสูงที่สุดค่ะ
กำลังใจค่ะ
กำลังใจ
มีมีคุณแม่แถมมาข้างหน้าด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ
โอ้ สวัสดีค่ะคุณแม่ โอ้โห สวยใสกว่าในลุคอีกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือเจียมาได้របស់កញ្ញាแพนเค้กจ้า
អរគុណ
ไอ้នោះគឺជាចាកម្លាំងចិត្តរបស់គាត់
អរគុណបាទ
ค่ะ
មានអ្វីចង់សួរទៅកញ្ញាแพนเค้กទៀតអត់តលឹងតលឹងพูดไม่ออก
បាទ
เหงื่อแตกหมดแล้วตอนนี้นะคะ
កញ្ញាជីមីសួរគាត់ហ្មងតើគាត់មានចំណាប់អារម្មណ៍មិនគេបានជួយចូលរួមក្នុង កម្មវិធី C Live លើកនេះទេ
ចង់ ដឹងថា កញ្ញា Pancake មក ប្រទេស កម្ពុជាយើង ញឹកមែនតើ នេះគឺជា លើកទីប៉ុន្មានហើយចង់ដឹងថាอยากรู้ว่าคุณแพนเค้กมากัมพูชาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
បាទ ហើយ ឃើញអ្នកមានគ្រប់គ្រង គាត់ច្រើន អញ្ចឹងណា
โอ้นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆได้มากัมพูชาค่อนข้างบ่อยมาก แล้วก็อธิษฐานทุกครั้งว่าขอให้ได้กลับมาอีก เพราะว่าที่นี่เหมือนแบบเหมือนคือมาจนรู้สึกว่าเราคุ้นเคยเราอบอุ่นเหมือนเหมือนเป็นบ้านเหมือนเป็นที่อีกหลังหนึ่งเลย แล้วก็ทุกคนที่นี่น่ารักมากค่ะ
ค่ะគាត់ថាមកមកប្រទេសកម្ពុជារាប់លែងអស់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអើយចាហើយអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺជាអធិដ្ឋានចង់ឲ្យមកបានម្ដងហើយម្ដងទៀតពីព្រោះថានៅទីនេះកក់ក្ដៅមានអារម្មណ៍ថាជាផ្ទះគាត់តែម្ដងហើយចាត់ទុកគាត់ជាសមាជិកគ្រួសារអត់
អូហ
អើបើចាត់ទុកគួ រធ្វើម៉េច
ូ
อยากจะพูดภาษากัมพูชาได้บ้างค่ะ
អូ គាត់ថា គាត់ចង់ចេះនិយាយ ភាសាកម្ពុជាមែនតើហៅใครสอนได้บ้างค่ะណាគេចង់បង្រៀនគាត់និយាយខ្មែរខ្លះសូមលើកដៃឡើងครูค่ะ
อยากอยากฟังได้
อาจารย์หมดเลย
คะ เยอะมาก
พูดได้พูดได้ไหมคะ พูดได้บาง
อะไรนะคะ
บางคำไหมคะ ภาษากัมพูชาพูดได้บางคำไหมคะ
เอ่อก็จะได้សួស្តី
សួស្ដ
សួស្ តី
ី
សួស្តីกับអរគុណច្រើនច្រើន
អរគុណច្រើនច្រើនแล้วฉันรักคุณว่ายังไงคะ
ว่ายังไงคะ
ยังยังไม่ได้ไม่โอเค
ยังไม่ทราบค่ะ
งั้นให้ทุกคนสอนนะคะអអ្នក ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នក OK ឲ្យនិយាយប្រាប់គាត់ឲ្យទាំងអស់គ្នាថា
ได้ค่ะ
ឲ្យគាត់ និយាយតាម
ចង់ដឹងឲ្យ គាត់និយាយតាមអ្នកទាំងអស់គ្នាថា មួយ ពីរ បីเชิญค่ะ
បាទ
ขอหนึ่งทีค่ะ
ហើយគាត់ថា ស្លាបាន សម្ដងទៀត
อ่ะขอ ម្ដងទៀត មួយ ពីរ បី
អ លឿង
ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកខ្ញុំ
ខ្ញុំ
ស្រឡាញ់
ស្រឡាញ់
អ្នក
អ្នក
OK อีกที
อ่า
អូខេ
ค่ะหนึ่งสองสาม
ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នក
ច្បាស់ទេបាទ
ถูกไหมคะ
ไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้นะคะว่าภาษากัมพูชาของเราพูดได้น่ารักขนาดนี้ จนคุณแพนเค้กตัดสินใจว่ามันพูดน่ารักได้
ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณ
ប
เฮ้ย
ាទ
ค่ะ
ពូរស់ឲ្យបងអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសំណួរអ្វីចង់សួរកញ្ញា Pancake អត់សំណួរចុងក្រោយចង់សួរថាម៉េចអាណាគេចង់សួរណាគេចង់សួរនេះខ្ញុំឲ្យឱកាសសួរតោះមួយ ពីរ បីอ่าเขาถามว่าคุณแพนเค้กรักแฟนๆกัมพูชาไหมคะ
โอ้รักมากค่ะ
สวยเดียดสวยเดียดอะไรเงี้ยคะเนี่ยอ่าแล้วหวังว่าจะมี plan มาอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะ จริง ๆมาทุกครั้งก็จะมีน้องๆเนี่ยไปดูแลต้อนรับถึงแม้จะกลับไปเมืองไทยแล้ว
อ่า
ก็ยังมีการแบบว่าเอ่อออนไลน์หากันตลอดนะคะจริงค่ะ
จริงเหรอคะ โอ้ย so sweet ค่ะ
เป็นกำลังใจเหมือนกันค่ะค่ะ
ค่ะ งั้น ทุกคนไม่อยากให้กลับไปเลยอ่ะ อ่ะไอเกเตียสเขาอยากบอกเขาบอกว่าอยากให้อยู่ที่นี่นานๆ จะกลับไปเมื่อไหร่คะ
อยากอยู่เหมือนกันค่ะ อยากมาบ่อยๆ
จะกลับไปเมื่อไหร่คะ
จะกลับไปเหรอคะ คืนนี้เลยค่ะ
អូហូក៏ ត្រឡប់ទៅវិញ យប់នឹងហើយចាហើយឥឡូវគិតមិនទៅពួកយើងទៅតាមเขาบอกว่าเขาจะไปตามนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปด้วยกันเลยนะคะ
អ ឺទៅមួយគ្នាណោះ OK ចាអរគុណច្រើនមែនតើសម្រាប់វត្តមានរបស់កញ្ញា Pancake នៅក្នុងថ្ងៃនេះចាวันนี้ค่ะวันนี้
ต้องบอกว่าดีใจนะคะ ขอบคุณมากที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับแบรนด์ซีไลท์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆจากคุณแซคเนี่ยหลายเพลงมาก
ค่ะ
แต่งตัวหลายชุดมากนะคะ เป็นโชว์ที่special แล้วก็พิเศษจริง ๆ ก็ไว้มีโอกาสสัญญาว่าจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ รักชาวกัมพูชาค่ะ ไว้มีโอกาสสัญญาว่าจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ รักชาวกัมพูชาค่ะ
ค่ะនៅក្នុងថ្ងៃនេះចាយើងក៏មានជា group photo session ជាមួយនឹងកញ្ញា Pancake ផងដែរตอนนี้นะคะเราก็มีเป็น group photo session นะคะของจาก
បាទសូមជើញ វត្តមាននៅគុំគូ ក៏បានបាទ
วี ไอพีของเรากับคุณ Pancake นะคะ ขอเชิญคุณ Pancake